บอกว่าพี่เด ลีน่าจังด่าผมไปถึงครอบครัวของผม ด่าถึงลูกถึงเมียเขา นะด่าไปถึงว่าอะไรเนี่ยนะครับณวัดเอาจุดๆๆมาให้กรรชัยจุดๆๆอะไรต่างๆนะครับไปกันใหญ่ด่าไปถึงลูกเมียเขาสาบช่งสาบแช่งเขาก็เลยทนไม่ไหว นะครับทนไม่ไหวก็ให้ทนายร่างฟ้องเรียกค่าเสียหาย5 ล้านบาท นะดำเนินคดีทั้งแพ่งและอาญาทางอาญาข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาทางแพ่งเรียกค่าเสียหาย5 ล้านบาท นะครับตะกี้ผมก็ได้คุยกับทนายของหนุ่มกรรชัยด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ฝากไปยังพี่ลีน่าจังนะครับ จากพี่เดนะในฐานะเรารู้จักกันดีนะพี่ลีน่า อยากจะให้พี่ลีน่านะครับสงบปากสงบคำทุกวันเนี่ยเขามองว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกอะไร ชอบด่าชาวบ้านเขาจริงไหม นะบางคนก็มองว่าพี่เป็นคนบ้าหรือเปล่า นะผมก็เชื่อว่า พี่เป็นคนดี เชื่อผมนะครับหุบปากเพื่อกับพี่ลีน่านะอย่าไปด่าหนุ่มกรรชัยเลยมันไม่ได้อะไรเลย นะครับเขาก็ไม่ได้ด่าพี่เลยนะ แค่มีคนที่เป็นผู้เสียหายในคดี ร้านทองแม่ตั๊ก เขาไปออกรายการชื่อคุณน้องแล้วเขาก็พูดถึงว่าเขาเคยไปซื้อของจากร้านแม่ตั๊กแล้วมีปัญหา แล้วก็บอกว่านะมีเน็ตไอดอลประตูน้ำเนี่ย เป็นคนไปด่าทอเขา นะครับคือเข้าใจว่าพี่ลีน่าเนี่ยสนิทกับ แม่ตั๊กนะครับแต่ฝากไปนะครับว่าหนุ่มกรรชัยเขาเป็นแค่พิธีกรในรายการ นะครับนะ เขาเป็นแค่พิธีกรในรายการเขาไม่ได้ ไปด่าพี่ลีน่าแต่อย่างใดเพราะนั้นต่อมาเนี่ยพี่ลีน่าเข้าใจผิดก็ไปด่าหนุ่มกรรชัยก็ทุกวันเลย ด่าไอ้หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยบ้าง นะด่าไปร้องไห้ไป จนคนก็คิดว่าพี่ลีน่าเนี่ยบ้าไปแล้วหรือเปล่า นะครับกินยาบ้างนะครับลูกหลานก็ดูแลพี่ลีน่า นะครับด้วยความเคารพนะพี่ผมกับพี่สนิทกันนะ ฝากพี่ลีน่า ขออะไรอย่างได้ไหม ด่าใครก็ด่าไปเว้นหนุ่มกรรชัยสักคนหนึ่งเขาไม่ได้ด่าพี่พี่ไปเข้าใจเอาเองเขาก็จัดรายการผู้เสียหายก็มาในรายการ นะครับผู้เสียหายมาในรายการเขาก็มาพูดถึงเรื่องว่าเขาไปเคยซื้อสินค้ากับแม่ตั๊กแล้วมีปัญหาเขาก็เล่าให้หนุ่มกรรชัยฟังหนุ่มกรรชัยฟังว่ามีเน็ตไอดอลมาด่าเขาก็คือพี่ลีน่านี่แหละ เข้าใจไหมนะ เขาก็เอาข้อเท็จจริงที่ปรากฏมานำเสนอในรายการพี่ลีน่าก็ไม่พอใจก็เลย ด่าเขาหนัก นะครับถ้าฟังผมอยู่นะหยุดด่าเขาได้แล้ว แล้วถ้าเป็นไม่ได้ก็อัดคลิปขอโทษขอโพยเข้าไปแล้วเนี่ยผลจากการด่าเนี่ยพี่ก็ด่าแม่งไปเรื่อยๆด่าใช้ถ้อยคำหยาบคายอะไรต่างๆเยอะแยะ ด่าตัวเขาไปด่าลูกด่าเมียสาบแช่งเขา มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมพี่เป็นนักกฎหมาย นะครับมีความรู้มีอะไรต่างๆดี นะ ฟังพี่เดพูดแล้วเนี่ยพี่ลีน่า นะขอโทษขอโพยเขาซะ นะครับแล้วก็อย่าทำตัวบ้าบอคอแตกอะไรแบบนี้อีกเข้าใจนะ นี่รักนะถึงบอกนะพี่ลีน่านะปกติเนี่ยผมไม่ไปก้าวล่วงพี่ลีน่าหรอกเพราะว่าเคารพนับถือกัน อายุก็มากแล้ว65แล้ว ผมก็61แล้วห่างกันไม่กี่ปี ไม่นานก็ตายห่าแล้วนะเพราะฉะนั้นก่อนตายห่าก็ทำแต่คุณงามความดีบ้าง ฝากพี่ลีน่าด้วย นะ หุบปากซะแล้วก็อยากจะเชียร์ตั๊กหรืออะไรเชียร์ป๋าเบียร์แล้วก็เชียร์ไป แต่อย่าเสือกไปด่าเขา เข้าใจนะ เตือนแล้วเตือนหลายครั้งแล้วบอกอย่าไปด่าเขาเนี่ยด่าไปด่ามาชิบหายแล้วหมายศาลก็ไปอยู่หน้าบ้านอ่ะ นะครับเดี๋ยวก็โดนฟ้อง5 ล้านบาทเนี่ยเขาให้ทนายเขาร่างฟ้องเสร็จแล้วแล้วพี่ไปด่าแม่งด่าเขาทุกวันทุกวันด่าครอบครัวเขาเนี่ยเขาก็ฟ้องแม่งทุกวัน แล้วพี่ลีน่าจะมีตังค์จ่ายที่ไหนแล้ว นะครับนะเดี๋ยวก็ต้องไปยึดตึกแถวราคา190 ล้านอ่ะ ไม่พอเดี๋ยวก็ต้องไปเอาลานจอดรถ180 ล้านของลูกหนี้ลูกหมีมาอีกอ่ะ เข้าใจนะ ครับ ด้วยความรักนะพี่ลีน่าหุบปากซะ เชื่อผมเถอะหยุดเถอะจะเชียร์แม่ตั๊กก็เชียร์ไปจะทำมาหากินหาแดกอะไรก็ว่ากันไปรับจ้างอะไรก็ว่าไปหยุดไปด่าเขา เข้าใจนะ เข้าใจนะครับ ด้วยความรักและห่วงใยแล้วก็ไอ้ที่ไปพูดว่าอะไรเนี่ยแม่ตั๊กก็เคยให้เงินกรรชัย1 ล้านบาทแต่ตะกี้กรรชัยเขาบอกเขาไม่เคยได้นะ1 ล้านบาท นะครับแล้วก็รายการที่ไปถ่ายทำออกรายการประมาณ3 นาทีน่ะนะแม่ตั๊กจ่ายให้ช่อง3ประมาณ200,000 กว่านะ ไม่ได้จ่าย1 ล้านแล้วก็ แม่ลีน่าเสือกไปบอกเขาว่ากรรชัยรับไป1 ล้านเดี๋ยวเขาจะฟ้องเพิ่มอีก1 คดี นะฟังอยู่หรือเปล่าแม่ลีน่า นะ ฟังพี่เดพูดนะ เราไปพูดเขาไปใส่ร้ายเขาหาว่าแม่ตั๊กไปจ่ายเงินให้กรรชัย1 ล้านบาทแล้วกรรชัยก็มานั่งเป็นพิธีกร นะครับจัดรายการอยู่ด้วย แล้วก็ไม่ได้เอาไปออกรายการช่อง3เอาไปออกทางออนไลน์อะไรต่างๆอ่ะกรรชัยก็ชี้แจงมาแล้วมันไม่เป็นความจริงเพราะฉะนั้น แม่ลีน่าก็เสือกไปกล่าวหาเขาอีกเดี๋ยวก็โดนแม่ง1 คดี นะนี่น้องสอนพี่แล้วนะบอกให้หยุดหุบปากซะ นะครับมันไม่เป็นเรื่องจริงไปขอโทษขอโพยเขาเดี๋ยวคดีก็แม่งก็มาเพิ่มอีก1 คดี นะครับนะเข้าใจนะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวกรรชัยมึงก็ต้องติดคุกด้วยไม่ใช่ตอนนั้นน่ะมันขายสินค้าอะไรก็ไม่รู้อาหารเสริมมันไม่ใช่ทอง และไม่ใช่คดีเหมือนปัจจุบันถ้ากรรชัยเนี่ยไปร่วมในการไลฟ์สดขายของปลอมขายเพชรปลอมทองปลอมหรือไปหลอกลวงประชาชนอันนั้นเขาติดคุกแต่ว่าแม่ลีน่าไปบอกกรรชัยเดี๋ยวมึงต้องติดคุกไม่ใช่ เข้าใจนะจ๊ะแม่ลีน่า นะพี่เดในฐานะเราเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ย หุบปากซะ นะคนรู้จักคนนับถือกันเตือนกันนะต้องหยุดนะ ครับอย่าไปว่าเขามันไม่เป็นความจริงไปตรวจสอบข้อมูลก่อนกรรชัยไม่เคยรับเงินจากแม่ตั๊ก1 ล้าน เงิน200,000 กว่าบาทที่เป็นค่าโฆษณาอะไรทายอินในรายการโหนกระแสหรืออะไรอ่ะกรรชัยบอกเขาจ่ายช่อง3ไม่ได้เกี่ยวกับกรรชัย นะครับไปแก้ข่าวขอโทษขอโพยครับ นะครับยกมือไหว้ครับ นะเดี๋ยวโดนอีกหนึ่งคดีปากดีนัก นะเข้าใจนะ ถ้าไม่รักนี่ไม่เตือนนะจะบอกให้นะ ผมไม่เคยเตือนใครนะแต่ว่า พี่ลีน่าเนี่ยเป็นคนรักกันตอนมีคดีกับพจน์อานนท์ผมก็โทรไปคุยบอกให้ถอนฟ้องเขา นะแม่ลีน่าก็บอกจะเอาค่าเสียหาย เพราะว่าผมรู้จักทั้งแม่ลีน่าทั้งพจน์อานนท์พจน์อานนท์ก็เป็นลูกความผม แม่ลีน่าก็ไปใส่กันไปใส่กันมาแล้วก็ไปแจ้งความครับจำไม่ผิดโรงพักพญาไทหรืออะไร นะหยุดได้แล้วไปด่าหนุ่มกรรชัยอ่ะไปหาเรื่องอื่นบ้าง จะเชียร์ตั๊กจะเชียร์เบียร์นะเอาเต็มที่เลยไม่มีใครก็ว่าหรอก เข้าใจนะ พี่เดเนี่ยเตือนแล้ว นะครับถ้ายังไม่หยุดยังแหกปากไปด่าเขาเหมือนเดิมเนี่ยคดีก็มาเยอะ และถึงวันนั้นไม่มีใครเคลียร์ให้นะ แต่ตอนนี้ไป ยกมือไหว้ขอโทษเขาซะ กลับตัวกลับใจถ้าอายุก็เยอะแล้วตั้ง65แล้ว นะเชื่อพี่เดนะ เนี่ยไปด่าเดออะไรเขาเนี่ยนะอย่าไปทำ นะถ้าไม่รักกันเนี่ยไม่เตือนกัน นะฟังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้แม่ง นะครับ คนเคารพนับถือกันน่ะผมไม่เคยวิจารณ์พี่ลีน่าเลยใครๆเขาบอกบ้าบอกไม่ใช่หรอกเขาไม่บ้าหรอกเป็นคนฉลาด นะเขาได้รับจ้างวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยแหละ นะครับ เข้าใจนะจ๊ะ นะครับเข้าใจนะ หุบปากซะ อย่าให้ผมได้ยินนะพี่ไปด่าหนุ่มกรรชัยอีกนะหยุดด่าได้แล้วเขาไม่ได้ทำอะไรพี่ลีน่าเลยแล้วพี่ก็ไปใส่เขาด่าลูกด่าเมียเขาสาปแช่งเขาอะไรต่างๆมันถูกต้องไหมนะ มันควรทำไหม ควรไหมไม่มีอะไรทำหรือไง นะครับ นะเตือนครั้งเดียวแล้วครั้งสุดท้ายแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขซะ นะครับ เข้าใจนะจบแล้ว นี่คนเคารพนับถือกันนะผมเนี่ยกับพี่ลีน่าเนี่ยผมเคารพนับถือเนี่ย นะผมเตือนเสร็จแล้วยกมือไหว้เลย แล้วไม่ต้องเสือกมาฟ้องอะไรกูนะกูจะฟ้องสวนกลับเลย นะครับเข้าใจนะหุบปากซะจบ นะครับหาเรื่องอื่นไปคอนเทนต์เยอะแยะไป